อ่ะพี่น้องครับตอนนี้เซอร์ไพรส์วัด
สวัสดีครับ
<coughs>
กระเป๋าไผ
โมลู
เป็นกระเป๋าสะพายอ่ะ เป็นบอกเพิ่นเก็บมาให้
เออ เขาเก็บมาให้
เพิ่นว่าไหนเป็นของสาวหน่อยเพราะว่ามีเอกสาร
ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่รู้
ใครลืมกระเป๋าไหม
มีใครลืมกระเป๋าไหม
กระเป๋าสีอะไรคะ
น่าเป็นสี
ของแม็ก
ของ
น่าจะเป็นของแม็ก
เออ
สีเทาๆหรือเปล่า
สีเทาๆแต่
ไม่มีเงินเลยนะอ๋อถ้าสี
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร มีแต่เอกสารอะไรสักอย่าง
ไปดูสิ
มีเอก
ของไอ้บอก
กระเป๋าแม่ของฉันนั่นน่ะ
ว่าไม่สับเป๋าสะพายดิ
ก็สะพายข้าง
นั่น
แบบไหน
สี
สองแบบ
สีเทาๆเขียวๆเออ
เป็นจังได
ลืมไว้เมื่อไหร่
ไม่รู้อ่ะหมู่บ้านบอก
ป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านแน่ใจเบิ่งก่อน
กระเป๋าเจ้าของกระชิ
เอ้ยเอาโทรศัพท์กับอันเอาโทรศัพท์กับอันนั้นไม่พอนะแม่ลูกกับกุญแจรถ
นี่เขาเขาเขามาแจ้งอุ้ยปอกกันใช่นี่เฝ้าคักเกินเฝ้า
อย่าเด้อว่า
ใช้รถอยู่ใส่ไปเบิ่งในรถก่อนไหนรถอยู่ไหน
กุญแจรถอยู่ใส่ว่าเอา
ไปดูกระเป๋าก่อนไม่ต้องไปดูรถหรอก
เออไปไปไปกระเป๋ามันกระเป๋า
เขาเอามาให้เมื่อกี้
ว่าว่าว่าใช่ไหมเพราะว่าเขามาเยอะมาก
แต่เราก็ไม่กล้าดูเนาะ
แม่บ่บ่กล้า
มีเงินหรือเปล่า ถ้าเป็นกระเป๋ามีเงินไหม
ก็มีแล้วเนาะมันสิแม่นบ่ข่อยบ่แน่ใจว่าเพราะว่าข่อยเบิ่งอันมื้อนี้อันอยู่นั่นบ่ข่อยคือบ่
เดี๋ยวพี่น้องพี่ไอ้ไอ้พ่อหนาไปตรวจเบื้องต้นว่าจะเป็นของผู้ใดถ้าเป็นของลูกที่บอมีแต่สาวหน่อยแล้วเพิ่น
แมน
เดี๋ยวอันผู้จัดการเพิ่นก็
แต่ว่าเงินบ่มีได้เงินหันหายหมดแล้ว
ไม่มีอะไรเลยตังค์ก็ไม่มีในนั้น
เขาเอามาฝากไว้เนี่ยอันนี้กระเป๋าใครเนี่ย
ตกประมาณไง
นี่
บ่แม่น
เนี่ยใช่ไหมกระเป๋าใครนี่
อุ้ยแม่นอีหลี
กระเป๋าไผ่
มีมีแต่เอกสาร
กระเป๋าฉัน
อ่าเรื่องคักเรื่องแนว
เออฉันลืมมาใส่บ่า
อยู่นี่ละแม่บุญเจ็บไป
มีเงินมาได้หัน
มีกันคือเก่านั่นล่ะนี่ก็มีเหมือน
ป้าโอ้ยแทบช็อก
แทบช็อกแล้วนี่
เรื่องคักเรื่องแนว
พุทธว่าอยู่หมู่บ้าน
แบบได้หนึ่งบ่เป็นหยัง
ฉันเอาไปใส่บ่าข่อยกับ
นิดเดียวไม่เป็นไร
จะว่าลืมไปสุยางเลยแม่
เสียไปในห้องแม่ย่านว่าโอ้ยมุ่นเสียง
ระเบิงระเบิงเหยียบ
เออ
เหยียบ
เอออย่า
โอ้ยแม่
โอ้ย
แม่เหยียบกันเลย
ไม่มันมีความมันนั่นอยู่เพราะเอ๊ะเปิดประตูโลกรถเอากระเป๋าใส่กับว่านั่นกับของห้องนอนกับเห็นมันมันคิดหลาย
ยางยางมาเหยียบกันนะเนี่ย
แม่เหยียบกัน
เอกกับคนนั่ง
แทบช็อก
แทบช็อกก็หันหน้าโนดไทยออกมาจากคุณพระท่านกดไทยแหม่ บอกกดไทย
เออกูกดแล้ว
บ่แม่น
แม่
น้องแน่โน่แม่โอ้
นั่งตรงเข้ามา
จะเบิ่งอันนี้พะนะวะ
นั่งตกเข้ามานั่งเมื่อวานนี่นั่งถืบอันนั่งถืบ ยึดใจก่อยนั่งเลยสะดุดเมื่อวานนี่
ไป
เลยว่าอย่า
ไปบ้าน
นั่งก็เลยตะเลิดเลยนั่งก็เลย
เมื่อเราบ่อยากมา
ไปเลย
เมื่อบ้านบรรยากาศดีดี
เออมันมันบอกว่าเป็นแบบคนว่าสันก็เลยว่าเอ้า
ไม่ได้อ่านแม่เนาะเดี๋ยวเบิ่ง
ปาดพี่น้องเกิดอะไรขึ้นนะ
แต่ว่าจะไม่ยิ้มหรอก
ลืมไปเลยลืมไปเลย
ไม่ใช่บูดประกาศถือเขาหอนหองยานมันหนีจากกล้อง
เออ
บ้านอยู่นี่ระเบิดมือเบิดขึ้นน่ะให้กล้องเป่ามันอยู่นี่ระเบิดขึ้นนี่
ลืมไปเลยลืมเลยนะ
พอแล้วบอกหมูอยู่แล้วบอกว่าบอกปวดมาเอากระเป๋าในเด้อแต่ได้ว่าแม่นับภาษาเนี่ยกระเป๋าตาเสียมันแปดมือมันจะถึงตาลาปวดแต่ได้ว่าจังซี่
แม่บอกว่าแม่บอก
ปานนี้อันแล้วก็ว่าเจ้าของโกดของโกดเข้าก็ไม่ได้ไปเบิ่งเขาแล้วก็รู้ว่าเป็นของเธอ
ต้องกระดาษตาที่คนที่นี่
ว่าบัตรเก่าไว้มื้อนี้
มีเงินที่บัตรประชาชน
แต่ว่าเสียดอกมีร้อยมีอะไร
บ่บ่บ่ได้เบิ่งว่าเงินมีจักบาทแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เล่เบาน้ำแหน่บ่ท่านได้เบาน้ำมูอยู่เอาเว้าเว้าเว้ามานะบอกให้เว้าแหม
จะเป็นเพราะว่ากระเป๋าปุ๊บ
เว้า
เองอยู่เนี่ยเพราะว่าจะความมาขึ้นหากระเป๋าอยู่แต่กันแล้วนี่ว่าอยู่ในรถฟังจริงๆแต่ก็ได้คิดว่า เพราะในรถเสร็จปุ๊บก็ เอากระเป๋าขึ้นไปนอน
เฮ้ยมองอื่นก็ไว้บ่ได้
มันมีหลายแบบเป็น
แต่ว่า
กระเป๋า
ใบเดียวแต่ว่า
มานะ
เออหลายอย่าง
นะ
มโนน
ว่าแมนหูอยู่วัดลำเพิ่นโซน
อ่า
มีแต่ลำเพิ่นโซนอยู่นี่
อ่า
เป็นอย่างเวลาว่างหลายสิคือพากันมีลูกกระดอกกระเดียด
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ขายออดจะทำงาน
ใช่ผู้ใดกับหุ่มตะลูกมาเนี่ย
เออ กูบอกแล้ว
หุ่มตะลูกมา
หยุดซื่อ
กะเนี่ยก็
เดี๋ยว
นัดแม่นัดแม่
นั่นก็อุ้มลูกนะเห็นป่ะนั่น
ว่าแต่แท้นั่น
นัดแม่นั่น
นั่น
นั่น ก็นั่นแหละกันเวลาว่างหลายตีคือพ่อพากันไปซ้อมก่อนล่ำน่ะคือพากันอุ้มตะลูก
ซ้อม เทิงว่าง เทิงเทิงว่างเทิง
อันนี้ยังกินนมอยู่
โอ้ อีเดียวหลังกินนุ่มบวกเกงในบ่ใส่ขี่แตกอยู่หัน
ว้ายเข้าใจกันเก่งได้อยู่เด้อ
อ้าวอีเนี่ยโอ้ยนึกว่า
บ้าบ่แม่นอันนู้นนั่นมานู้น
แม่ มโนน
มานู้นมานู้น
หิวข้าวแล้วล่ะบัดนี้
มโนนเลย
เด็กกระเป๋าขึ้น
ดิเด้เงินในกระเป๋าเนี่ยกระสีเหลี่ยงโง่ได้บ่านี่ถือว่าฟาดเคราะห์ไปเนาะ ถือว่าได้โอ้ย ไปไปเขาไปซ้อมน้องดนตรีถามหาแล้ว
ทุ่มหนึ่งจ้า ให้เป็นกิจลักษณะเนาะ
จะมาเกี่ยวเด้อ จะมาเกี่ยว
มาทานเบียร์พอกันไปล่ำเอาไปใส่ไปนี่
คิดซื้อๆว่า
ค้างลูกค้างเต้าไว้ในรถวันนี้นี่เขาไปมองประตูทุบกันทุบ
ได้ซ้อกันอันในอันจกรถเอาได้
กดลองแท้เด้อเด้ออย่ามาคุมเชิง
โอ้กระเป๋าอยู่ใส่บาคิดอยู่ได้จอดซื้อปิ้งไก่
บ่
กระเป๋าอยู่ใส่
ใหญ่แบบใดอ่ะใหญ่แบบบ่มีคนเลยบ่
เออถามว่าสุดยังบ่มี
บ่
เดี๋ยวไปเคลียร์พอเงิน
เราสิเล่นจังได
ปิ้งไก่มาสอง
เดี๋ยวเขาจะมากันจะมาคุยกันคร่าวๆแล้วครับ
ตั้งมือได้เลย
เดี๋ยวเสียพระเอกออกมานำ
ให้พ่อแต่งแนวไหนแต่งอ่ะเป็นผู้เฒ่าบ่
เดี๋ยวเพิ่นสิเข้ามาเงินเพิ่นไปเคลียร์เงินรถโจก
โอเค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 แต่งเป็นผู้เฒ่าแล้วมันจังบ่ได้
แม่น
ใส่สูท
ปกติผู้เฒ่าคือกัน
อ้ายอีห่ามึงเอ้ยอย่ามาคุมเชิงอย่ามาคุมเชิงคอย
จะไม่ได้
ฉันไม่เคยทำผิดคายอ้อโอมพุทธาอ้อโอมธรรมะอ้อ
ผู้ใดพาลูกพาเต่าไปงานก็อย่าเอาลูกไปค้างไว้ในรถเด้อหาเทียเขาเจ้าว่าเป็นเด็กน้อยอี
เนาะ
ดีใจ
ตื่นของผู้ใดผู้มือน่ะแม่ปะตื่นอย่าพอใจว่า
เอาจากสี่เด้อ
มีบ่มีนี่บ่มี
ผู้ใดมีลูกน้อยเอามาตั้งไว้ในมื้อเช้า
บ่กูตื่นมื้อนั้นแม่ตื่นอยู่ในรถของไผเปิดประตูอย่าพอใจว่า
ยายโบดช็อกพอดี
เขียว
ย่านบ่
ที่แรกบ่มีพวกโตเป็น
โอ้แล้วเนี่ยอยู่ไสอีน่ะลมหงายท้องปังงางเลยเด้นี่โอ้ย
บักอันบักเป่ามา
เอาอีนั่นมาผูกไว้นี่
เอาขึ้นไม่ยังบุญกระจมมัน
เดี๋ยว
นอนอยู่
เพื่อน
ลูกเย็บบุญ
ถ้าจะเอาอีนั่นมาผูกไว้นี่
บ่ได้หรอกกูได้บักเป๋าบ่ว่านี่มึงเอาขึ้นสองจอพุ่นบ่มันยานธรรมดา
หิวข้าวกินข้าวกัน
อย่างที่แอบ
ไปเดี๋ยวควร
ลำแพ
กินกันแล้วยัง
ลำแพงมาดูลูกนั่งเหี่ยวดิเนี่ย
เด็กกระเป๋าเงินขึ้นเลย
เออได้ได้แล้วหิวแล้วอีดีเบิดมือเบิดอ้าวมีเงินยี่สิบห้าบาทติดตัวเนาะเบิดตัวเนาะ
ป้าวโอ้ย
น้ำก็ได้ไปเปิดดากรถหาขวด
ขวดไปไปไปเปิดพ่อพี่จะขวดเราค้าวะเนี่ยโอ้ยไปไปหาเกียนอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับพอกันคลิปหนาพี่น้องเอ้ยเด้อนังเด้อเด้อเด้อนังเด้อสวัสดีครับผม